บ่แม่นเวลาเขายกมันบ่มีมุง
บ่ ค่ะมื้อนี้ยายแมวมาซื้อ ปั้มโซลาร์เซลล์เด้อปั๊มขนาดนั้นก็
750 วัตต์
750 วัตต์
UMC
UMC
ใช้แผงโมโน
ใช้แผง โมโน
half cell
ครับ
รูเส้น
รูเส้น
ขนาด 650 วัตต์ 3 แผง
สามแผงนี่
อันนี้แผงยังไม่ได้ตั้งมุมรับองศานะครับ ไปประมาณ ตอนเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ
โอ
น้ำแรงมากนะครับ
้
เป็นปั๊มสองระบบ
ปั๊มสองระบบ
ตอนนี้แผงวางกับพื้นเพื่อทดสอบให้ลูกค้ามั่นใจ
อืม
ลูกค้ามาจากหนองอ้อ
พัน
นะครับ ครับน้ำแรงมากเนี่ย
เออ อืม
ช่างอยู่ที่โซลาร์เซลล์ฉลวยวงหล่มสัก
เออตัว <laughs> โอเคคนนะ
นะครับ บ้านน้อยหนองโก นะครับ ลูกค้ามาจากลูกค้าเดิมที่เอาปั๊มบัลเลตไปใช้นะครับ ก็แนะนำมา โอเค ขอบคุณสำหรับ ความไว้วางใจนะครับ จากฉลวยวงโซลาร์เซลล์
นี่50อันนี้มาตรฐานแล้วเนี่ยเต็มที่แล้ว
โอเค